รถกระบะ 4 ประตูโปรดาวน์ 5 บาทนะคะ พบกับ Revo คันนี้เลยเป็นเครื่อง 2.4 นะคะ ได้รถกระบะ 4 ประตูปี 2021 นั่นเองค่ะ นี่เลยสวยๆกันเลยนะคะ เป็นรถกระบะยกสูงด้วยค่ะ ลูกค้าเกียร์ธรรมดามาพร้อมกับกล้องถอยหลัง อันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นสีดำค่ะ ไฟหน้าก็สภาพยังใหม่มากๆนะคะ มีไฟตัดหมอกด้วยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแม็กของโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ นี่สภาพรถคือใหม่มากกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ มีบันไดข้างให้เรียบร้อยเลย เป็นรถกระบะพรีรันเนอร์สีขาวนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของกล้องถอยหลังนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะได้พวงมาลัย multifunction ค่ะแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ หน้าจอดิจิตอลนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ นี่ได้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำเย็บด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เอิญจะให้ทุกคนดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นั่นเอง ตัวนี้จะได้ห้องเครื่องยนต์ขนาด 2.4 นะคะ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ค่ะ นี่เลย แล้วก็ตัวนี้ ได้ฝากระโปรงเดิมนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเพจรถนะคะ อยู่ตรงนี้เลย นี่เลย สภาพเดิมๆแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่สนใจ Toyota Revo คันนี้นะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูกับโปรโมชั่นดาวน์ 5 บาทนะคะ สามารถคอมเมนต์เบอร์โทรหรือว่าจะเป็น ID Line ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอิญจะให้น้องเซลล์ติดต่อไปค่ะ